สวัสดีครับ มานะครับ มาดูว่าลุงเพชรจะทำอะไรเนาะรอป้าออนวันนี้ทำกับข้าวรอป้าออนเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ลุงก็จะทำลาบลาบเนื้อนะครับเนาะ แต่ทำลาบสุกเลยครับเด้อ เดี๋ยวรอดู ต่อไปเนาะครับเนาะเดี๋ยวลุงไปทำให้สุกก่อนนะครับ ทำให้เนื้อสุกก่อนนะครับนี่ใกล้จะสุกแล้วครับนี่เนื้อ เดี๋ยวชิมดูก่อน เนื้อก็สุกแล้วนะครับทีนี้ก็ไปปรุงนะครับเนาะทีนี้ ไปปรุงรสชาติเนื้อก็สุกแล้วครับคั่วเนื้อก็สุกแล้ว เนื้อก็ทำให้สุกเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ สุกเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ปรุงครับทีนี้ พริกป่นลงไปครับ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆนะครับ ก็คั่ว รสนัว ผงนัวเนาะ ผงนัว ใส่ผงนัวลงไป น้ำปลา ประมาณนี้ครับน้ำปลา ใส่ ชอบผมก็ใส่ดีวัวนะครับใส่ดีวัวนะครับ ดีวัวครับ หอมก็ใส่ทีหลังนะครับต้นหอม เราก็ชิมดูว่ามันได้รสชาติ ได้หรือยัง รสชาติดีก็โอเคนะครับแล้วก็เอาหอมลงทีหลังนะครับเนาะ โอเคนะครับ รสชาติพอดีเลย มันก็หอมลงครับ หอมก็ซอยไว้เรียบร้อยแล้วครับหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับหอม ใส่เยอะๆก็ ใส่เยอะก็อร่อยนะครับหอม นี่ครับ เป็นอันว่าเสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยลาบนะครับลาบเนื้อครับ วันนี้ทำกับข้าวรอป้าอรนะครับ ป้าอรมากิน ข้าวเที่ยงนะครับพักเที่ยงนะครับเนาะ ลุงก็ทำกับข้าวรอป้าอรนะครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ